สวัสดีค่ะพี่น้อง พามาอัปเดตนะคะ อ้อยแนวรั้วที่เราปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ พี่น้องขา กะปลูกมกราเนาะค่ะเนาะที่เป็นแบบปลูกแบบเอาต้นพันธุ์มาปลูกนะคะ นี่กะปลายเมษาแล้วนะคะ 26 เมษายน 2564 นะคะ พี่น้อง แล้วกะมีการแต่งนะคะ มีการแต่งกอ มีการ แต่งใบนะคะ สำหรับอ้อยที่เราปลูกเป็นแนวรั้วอยู่หน้าบ้านนะคะ ปลูกเป็นกอนะคะ พี่น้องปลูกเป็นกอนี่ ให้พี่น้องเบิ่งเลยนะคะ ตอนนี้อ้อยกำลังขึ้นลำแล้วนะคะ กำลังย่างป้องแล้วค่ะ เริ่มได้ ประมาณป้องสองป้องนี่แหละค่ะกำลังขึ้นนะคะ พี่น้อง จะมาเปรียบเทียบให้เบิ่งนะคะ ในลักษณะของการเติบโตของอ้อยที่เราปลูกอยู่หน้าบ้านจะเป็นอ้อยศรีสำโรง1แล้วก็อ้อยสายน้ำผึ้งภาคใต้นะคะ พี่น้อง ให้เบิ่ง สังเกตได้ว่าลักษณะใบ ของอ้อยสองพันธุ์นี้แตกต่างกัน อย่างคัก นะคะ ลักษณะของสายน้ำผึ้งใต้นะคะ ซึ่งมีพี่น้อง คุณผู้ชมนะคะ เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ว่าอ้อยพันธุ์นี้จะเป็นอ้อยนำเข้านะคะนำเข้าจากมาเลเซียว่าซั่นค่ะ กะสำพอละเนาะจึงบ่มีในไทยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เป็นอ้อยนำเข้าจากมาเลเซียว่าซั่นค่ะ การเจริญเติบโตค่ะ พี่น้องเบิ่ง จะสูงกว่า อ้อยศรีสำโรงนะคะ จะสูงกว่าอ้อยศรีสำโรง ให้เบิ่งค่ะ ย่างป้องกะกำลังพร้อมๆกันค่ะ พี่น้อง พร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวขอวางแก้วก่อนแป๊บนึง ขึ้นประมาณ2ป้องคือกัน แต่ในลักษณะ การเติบโตของอ้อยสองพันธุ์นี้กะ จะแตกต่างกันสายน้ำผึ้งใต้นี่จะไปทางอัน สุพรรณบุรี50นะคะ พี่น้อง ลักษณะของการเติบโต ใบของ สายน้ำผึ้งใต้จะบ่ค่อยคล้ายท่อศรีสำโรงนี่อันนี้ก่อนนี่เป็นศรีสำโรงนะคะ พี่น้องเบิ่งแตกต่างกันค่ะ สายน้ำผึ้งใต้จะสูงกว่านะคะ จะได้ทั้งสูง นี่ศรีสำโรงค่ะ ก่อนนี่เป็นศรีสำโรงนะคะ เป็น สายน้ำผึ้งใต้นะคะ พี่น้อง ลักษณะของสายน้ำผึ้งใต้คือจะเป็นลำสีม่วงนะคะ พี่น้องลำสีม่วง ก่อนนี่ก็เป็นศรีสำโรงค่ะ ให้เบิ้งทิวค่ะ ค่ะ พี่น้องเบิ้ง ปลูกอ้อยสองสายพันธุ์ไว้น้ำกันนะคะ ศรีสำโรงนี่จะใบใหญ่นะคะ พี่น้องจะใบใหญ่ ขมค่ะ ใบขม ใบคายนะคะ ศรีสำโรง อ้อยพันธุ์ใหม่รับรองปี 2562 นะคะ จากกรมวิชาการเกษตรนะคะ พี่น้อง ขึ้นป่องขึ้นลำแล้วค่ะ ถ้าอ้อยบ่ขาดน้ำนะคะ จะบ่มีปัญหาในเรื่องของลักษณะของอ้อยที่มันป่องสั้น นะคะ น้องเห็นบ่ กำลังขึ้นลำนะคะ การขึ้นลำก็ถือว่าพร้อมๆกันนะคะ พี่น้อง อัตราการเจริญเติบโต แต่ ศรีสำโรง จะเตี้ยกว่า บ่สามารถย่างเข้าไป ข้างในได้นะคะ เดี๋ยว อ้อยบาดแขนนะคะ พี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ขอบๆแล้วกัน กำลังขึ้นลำนะคะ ยุงก็หลายคือกันเด้ค่ะพี่น้อง ของพี่น้องทางร้อยเอ็ดนะคะ เพิ่นเอาไปปลูกอุ้ยลำยางสวย ศรีสำโรง1เพิ่นปลูกได้งามคักค่ะ บ้องยางยาวเลยค่ะพี่น้อง กำลัง ขึ้นป้องค่ะ ทางไหนคุณนะคะ พี่น้องพุ่นล้ำพุ่น นะคะ พุ่นนะคะพี่น้องพุ่นนะ บอพาเข้าไปเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ระยะห่างการปลูกนะคะ นี่ปลูกเป็นหลุมนะคะ พี่น้อง เบิ่ง คือฝนจิตกค่ะ คือฝนจิตก แต่กะบ่รู้ว่าสิตกบ่นะคะ แต่ทางอื่นตกแล้วค่ะ บรรยากาศ ช่วงแล้งๆนะคะ กำลังพอดีนะคะ พี่น้องกำลังพอดีคืออ้อยจะบ่เยอะเกินไปประมาณเนี้ยกำลังพอดีแล้วก็บ่เบียดกันเกินไปนะคะ หลังจากที่เขาแต่งออกให้แล้วเนาะ ปลูกเป็นหลุมนะคะ ให้เบิ่งในลักษณะของการปลูกเป็นหลุม กะเฮาก็วางสายน้ำนะคะ เพราะว่าให้น้ำบ่สม่ำเสมอเดี๋ยวอ้อยจะมีปัญหาก็เลยวางสายน้ำ สายน้ำผึ้งใต้กับพร้อมๆกันค่ะ พี่น้อง พร้อมๆกัน แต่ว่าอ้อยพันธุ์นี้จะสูงกว่า ลมมาแล้วค่ะ เย็นสบาย บรรยากาศค่ะ โอ้ท้องฟ้าเหมือนฝนจะตก ก็ยังรถหลายอยู่นะคะ ชัยภูมิโควิดระบาดคักเลยนะคะ เข้ามาใกล้เข้ามาซุมเมอร์นะคะ ทางอื่นเป็นยังไงบ้างค่ะ โควิดระบาดหนักคือกันบ่ โควิดระบาดกะเข้าไร่เข้าสวนค่ะ พี่น้องค่ะ ดูแลพืชพันธุ์ทำ ที่เขาปลูกไว้ไปค่ะ การหากินก็ลำบากเนาะคนอันโควิดมาก็ได้ค่ะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ยามแลงนะคะ ลมตก นี่แหละค่ะ อากาศทางนี้ค่ะพี่น้อง เย็นสบายค่ะ อยากรู้เรื่องใดนะคะ พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ถ้าตอบได้ทางไร่สิตอบให้จากประสบการณ์ของทางไร่โดยตรงนะคะ จากประสบการณ์โดยตรงเลยซิเว้าให้ฟังจากประสบการณ์โดยตรงเลยนะคะ พี่น้องอยากรู้อันใดเกี่ยวกับอ้อยเดี๋ยว ทางไร่ตอบได้สิตอบให้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้จ้า ตอนนี้ผู้ชายเพิ่นกะบ่อยู่นะคะ เอาพันธุ์อ้อยไปส่งลูกค้านะคะ พี่น้อง ดอกคูณกะงามค่ะ ลมพัดเย็นสบาย ประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้องขา ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ Rainumchok ชัยภูมินำแน่ค่ะ อย่าลืม Rainumchok ชัยภูมินะคะ พี่น้อง ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลมแรงมากเลย สวัสดีค่ะ